สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ
バトルするポケモンを
ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ
選んでね。
กับเกม Pokkén Tournament นะครับ และนี่คือซีรีส์ของ Mewtwo นะครับ Rank Match นะครับ
今回のサポートセットを選んで頑張ってアドバイスするよ。
โอเคมามาลุยกันต่อครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มาเล่นกันเวลาเหมือนเดิมนะครับตีสามครับ <laughs> ครั้งก่อนตีสี่โอเคมา หวังว่าในวันนี้นะครับ เราจะไม่เจอคนโฉดๆนะครับ แบบกะเราเล่นมามันลบร้อยอะไรอย่างนี้ คิดว่าน่าจะไม่เจอนะ โอเคครับ ตอนนี้ครับเราเจอแล้วนะสำหรับคู่แรก มาดูกัน เราเจอกับตัวอะไรครับ เราเจอกับปิกาจูครับ ดี ห้า ครับ มันหลุดมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห ดี ห้า ครับ rate win นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็นับว่าดีเลยทีเดียวนะครับเนี่ย น่าจะโหดนะครับเนี่ย ปิกาจูตัวนี้
どっちのサポートでいく？私はいつも
เออเล็กเซตอะไรอยู่เนี่ยเจอปิกาจูอย่างนี้
感覚で決めてるけどね。
อ่าครับผมเลือกใช้เซตของ อี วี แล้วกันนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ รอบแรกครับ ยิงลูกพลังจิตครับแล้วก็
バトルを楽しむこと
Psycho Cut โอ้โห Thunder ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
よ。フィールドに大きなエネルギーが発生してるよ。
อ้าวไม่เข้ามามันเก็บลูกซิจิเกตแล้วฮะ นี่ อืม เอาไปเต็มๆครับตีปกติ Psycho Cut เข้าไปเต็มหัว ยังไง โอ้อืม Thunder ฮะ Psycho Cut มาเข้ามาดิฮะ Barrier Drain Punch ไม่ได้ครับ โอ้ก็โดดลงไปด้านหลัง แล้วก็เคาน์เตอร์ครับ แล้วก็ตามด้วย Psycho Cut เข้าไปเต็มๆยิงลูกพลังจิตไปตีปกติเตะ
しているけど油断はしないでね。試合の流れはつかめたね。よし、サポートを呼べるよ。
อืม โดนครับเรียบร้อยครับ โอ้จบอย่างไวครับ ตอนนี้เราก็นำมาก่อนครับ หนึ่งศูนย์
いい感じで勝てたね。
มาต่อที่รอบที่สองครับ เราก็จะใช้เซตของอี
次も同じサポートでいく？
วี ครับคิดว่าปิกาจูตัวนี้ไม่น่าจะน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ มามาเริ่มกันเลย
さあ、
ยิง Psycho Cut นำร่องไปก่อนกระโดด
頑張っていこう。
อ้าว ยังโดนไปปลายอยู่มาตื่นขึ้นมาไฟสปริงเอาไว้หลบได้ อ้าว โดนอยู่ อ้าว กระโดด Thunder ครับ แต่ว่ามันเด้งเข้ามาตรงไฟสปริงครับ อืม ไม่โดน Thunder ลงมา นี่นะช่องว่างจะจับเราเมื่อกี้เห็นนะเขียวๆตะเกีย
バーストするには
มายังไงต่ออืมไม่ได้
まだ遠いね。
เคาน์เตอร์อ้าวด้านหลังก็โดน Psycho Cut
いれば大丈夫。
อ่า
このまま押し切っちゃ
ยังไงต่อครับปิกาจูปิกาจูเข้าไปครับซีจีเบิร์ดครับกันได้ ยังไงแทงเข้าไปอะไรจะ Thunder เหรอฮะ มาดิ มาดิแทงเข้าไปอ้าวอาจจะ Thunder ให้ได้ใช่ไหมฮะ จะ Thunder ให้ได้ใช่ไหม <laughs> เอายังไงอ้าวโวท็อปฟิตมาครับกระโดดหลบได้แทงเข้าไปไม่โดนเคาน์เตอร์แล้วก็ Psycho Cut เรียบร้อยครับเกมแรกครับก็เป็นของมิวทูครับสำหรับเกมแรกก็ถือว่า อืม อุ่นเครื่องก่อนนะฮะ ได้บวกมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ครับ
お疲れ様。
โอเคก็สมน้ำสมเนื้อดีนะครับเนี่ยไม่ไม่ดูยากเท่าไหร่
私のアドバイスは役に立った？
โอเคครับ มาต่อที่รอบต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะฮะ เราก็เจอกันแล้วนะครับ คู่ที่สองครับ ลุ้นจังเจอตัวอะไร มิวทูครับ โอ้โห เอ ห้า ครับ ชาร์ดี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แมตช์ครับ ชนะ แปดร้อยห้าสิบเก้า rate win นะครับ อยู่ที่มา สี่สิบเก้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคมา เขาเป็นสีอีกสีหนึ่งนะครับ
どっちのサポートでいく？
โอเคมา เราเราเลือกใช้เกโคกาชิระนะครับ
私はいつも
คิดว่าเขาอาจจะ
感覚で決めてるけどね。
เล่นระยะทางนิดนึง มามาเริ่มกันเลยครับ รอบแรกครับอะไร Icicle Crash อะไรนี่บูบูนี่ตุยท้องเข้าไป
いつも通りやれば大丈夫。
ยังไงต่อ combo สี่โลอืม Thunder Punch เข้าไปทีนึงผลักไว้ก่อนผลักอีกทีอ้าวโดนเข้ามา ยังไงยังไงนี่ Barrier Confusion โอ้โห ไม่ได้ครับโดนไซสไตล์ครับ
油断はしないでね。
อือหือเขารู้เข้ามาเลย ยังไง Fire Spin เหรอฮะกันได้เซลคัสมาก็กันได้ใส่โคคัสเข้าไป อืมโดน Icicle Crash ครับยังไงตีปกติเหรอ Barrier อืม Confusion ไม่ได้นี่ตีเข้าไปครับ อืมมา เหลือเท่าไหรจับ
サポートゲージが溜まったよ。
อืมบูบูเหมือนจะกลัวกลัวนะครับเนี่ย มางั้นเราก็จะลุยต่อครับตีเข้าไปอ้าวกระโดดทำไมเรียบร้อยครับ เกมแรกก็เป็นของเราครับ
つ、次もこの調子でいっちゃおう。
เหมือนฝั่งนู้นจะค่อนข้างเน้นตั้งรับเป็นหลักนะครับเนี่ยคือ ดูแล้วไม่ค่อย ไม่ค่อยบุกเข้ามาเท่าไหร่
楽しむことが大事だよ。
ใช้เกโคเซรายิงน้ำนะครับโอ้ไซควัตมาหลบได้ไซควัตกลับไปตีปกติอืมนี่อ้าวปล่อยการ์ดอ้าวเสร็จเลยครับนี้โอ้โดนไฟพันครับไอพันแล้วก็ Thunder Punch ครับโอ้โหลบเป็นเยอะเหมือนกันเนี่ยแล้วก็อะไรนี่อะไรจะ counter Flamethrower เข้าไปแล้วก็ตามด้วย Thunder Punch
ま だ遠いな。
ยังไงต่อนี่เอ้ยจะกด combo zero แล้วแต่โอ้โหเคาน์เตอร์ออกก่อนครับอืมโดน Psycho Cut ครับ
透明バーストするにはまだ遠いな。
แย่แล้วแย่แล้วเริ่มบุกครับ Fire Spin อะไรอืมกดผิดโอ้โห
これ以上ダメージを受けてかなりリードされちゃったけど、
โดนตีเข้ามาครับโอ้ เสียหายเสียหายอะไรอะไรนี่ช่องว่าง uppercut นี่จับเข้าไป
チャンスは来るよ。
Fire Spin ดักเอาไว้เอาบ้างยังไงต่อตีปกติอืมเบรกก่อนเบรกก่อนยังไงบุกไหมอืมอืมชนกันชนกันอ้าวจังหวะนี้
サポートゲージが溜まったよ。
Barrier Confusion อ่ะได้อยู่ตีเข้าไปเตะเข้าไปแล้วก็ตุยท้องเข้าไปทีนึงแล้วก็แดกเข้าไปจับครับเออเรียบร้อยครับ
さすがだね。
และเกมนี้ครับมิวทูปะทะมิวทูครับมิวทูของผมนะครับก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ อืมสองศูนย์เลยทีเดียว ได้หมดมาเท่าไหร่เออชนะ เอ ห้า เนี่ย อ่าบวกเจ็ดสิบห้าครับ ถ้าเกิดเล่น rank เท่าๆกันเนี่ยน่าจะบวกร้อยหนึ่งนะ
私のおかげか
โอเคมา
な。お疲れ様。
งั้นเรามาดูกันที่
次も頑張ろうね。
คู่ที่สามกันเลยครับ โอเคมา ตอนนี้นะครับเราก็เจอกันแล้วนะฮะ คู่ที่สามครับ คู่ที่สามนะครับ เราเจอกับเกงก้าครับ บี สาม ครับ อ้าวเขาอยู่ในช่วงที่กำลังตกแรงนะครับ แต่ว่าเหมือนเขาจะมีอยู่ทั้งหมด เออเขาจะมีโอกาสอยู่ทั้งหมดสองครั้งนะครับ นี่เป็นโอกาสแรกนะครับ เขาก็จะเจอกับเรานะครับ ถ้าเกิดเราชนะเขาเนี่ย เขาก็ จะมีโอกาส ชนะได้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเขาแพ้เขาก็จะตกแรงนะครับ แต่แน่นอนครับว่าเราจะไม่ปล่อยโอกาสนี้นะฮะ ให้หลุดมือไป เพราะอุตส่าห์เจอแรงเท่าๆกันนะครับเนี่ย บี สาม ครับ
バトル前ってワクワクするよね。
ถ้าเราชนะน่าจะบวกร้อยหนึ่งนะ มามาเริ่มกันเลยครับ เราจะใช้เกโกชิระยิงน้ำครับ เขาน่าจะ Shadow Punch มาก่อนนะใช่ป่ะ
このバトルリングは広いね。
นั่นไงใช่ด้วยใช่ด้วย อ่าช่องว่างช่องว่าง
うまく広さを生かせるといいけど。
นี่นี่ตุยท้องเข้าไป ยังไงต่อเคิร์ดอะไรเพื่อน Psycho Cut เข้าไปกันได้เหรอ เคาน์เตอร์ อืม ไม่ได้ครับ อะไรจะจับเหรอฮะ นี่ Psycho Cut เข้าไปเต็มหัว ตื่นขึ้นมา Barrier Drain Punch อืม ไม่ได้โดนผีหลอกครับ แล้วก็ตามด้วย Curse ครับ อะไร Shadow Punch อะไร อะไรฮะ นี่จะจับเหรอฮะ นี่ Psycho Cut มือเรียบร้อยครับ จบเกมอย่างสวยงามครับ ไวมากๆครับ หนึ่งศูนย์ ครับ ไม่ทันทำอะไรเลยครับ เกงก้า
いい感じで勝てたね。
อ่ะ มาต่อที่รอบที่สองครับ เราก็จะใช้เซตเดิมนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะใช้มุกเดิมนะ
次も同じサポート。
เขาน่าจะ Shadow Punch อีกทีหนึ่งครับงั้นเราจะบุกเข้าไปเลย
自分のポケモンを信じて頑張っ てね。
อุ้ยอุ้ย Shadow Shadow Ball โอ้โห มันดักยิงมาเลย ใช้เคโกชิระยิงน้ำครับ นี่หยุดยิงได้แล้ว หยุดยิงได้แล้ว เราก็ไฟ spin อ้าวได้ได้นี่ uppercut เตะเข้าไปแล้วก็ตุยทอง uppercut ขึ้น Thunder Punch เข้าไป ติด wall ยังไงต่อกระโดดแทงเข้าไป อุ้ย โอ้โห ติด Curse ครับ Shadow Ball มากันได้ นี่ Thunder Punch ดัก โอ้โห โดนเคาน์เตอร์สกัดมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยว Curse อะไร Curse อะไร นี่ Thunder Punch โอ้โห โดนไซโคนข้างบนครับ เป็นท่า anti-air ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ Focus Blast เข้าไป กลับไป อะไร อะไร นี่ Thunder Punch ผลักเข้าไปก่อน แล้วก็ combo Zero นี่ Psycho Cut ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ จบไวมากครับ และแล้วครับมิวทูก็ชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชนะ บี สาม ครับ น่าจะได้มาบวกหนึ่งร้อยนะ ตามที่ผมคิดเอาไว้ มาดูกัน ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้บวกหนึ่งร้อยครับ โอ้ เริ่มใกล้ความจริงแล้วครับ ตอนนี้เราขายอีกประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าเอ้ยใช่ปะ
私のアドバイスは役に立った？
อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า โอเคครับ มาต่อที่รอบที่สี่เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับ เราก็เจอแล้วนะครับสำหรับคู่ที่สี่ครับ มา เจอกับ ลูคาริโอครับ บี หนึ่ง ครับ ฮะ ฮะ เฮ้ย ผมไม่ตาฝาดใช่ไหม มันเล่นมาทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด แมตช์ครับ ชนะมา สองร้อยสิบห้า ครั้ง แล้วก็ rate win เขาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ แน่นอนครับ resave ครับ คนบ้าอะไรวะ ไม่จะชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาถึง บี หนึ่ง เป็นไปไม่ได้ นี่เราเล่นมาประมาณพันกว่าแมตช์นะเว้ยเพิ่งแค่ บี สองเอง
バトル前ってワクワクするよね。
โอ้นี่เล่นสองร้อยกว่าแมตช์ครับ บี หนึ่งแปลว่าเขาชนะรัวๆครับ
相手は
มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ คิดว่าน่าจะเก่งกว่าโลไม้แน่นอนลูคาริโอตัวนี้
頑張っていこう。
ยังไงโบลัสแทงเข้ามาครับ โอ้โห งัดขึ้นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ไฟพันไอพัน Thunder Punch นี่แหละท่าเคาน์เตอร์ของโบลัสเลยล่ะ อือหือโดนไม่น่าพุ่งเข้าไปครับ โดนโบลัสแทงเข้ามาครับ เดี๋ยวเราไฟพันโบลัสอีกแล้วครับ
体力が減っているから気をつけてね。
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มันจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ฮะเอ้ยเอาปากกาขึ้นไปหน่อย อือ นี่นะไฟพันชิบหายชิบหายโอ้โดนจับครับ
試合はまだクリティカル。
อือหือ
相手もやるね。
เดี๋ยวจะแย่แล้วแย่แล้วอะไรอะไรนี่อะไร Force Palm อะไรนี่
サポートゲージが溜まったよ。
Barrier Confusion แล้วก็ตีปกติครับ เออ มาเลือดโหเหลือหกสิบเอ็ดอ๋อโอ้โหไม่น่าจับครับเขากระโดดเตะครับกลางอากาศแล้วตามด้วยศอกแล้วก็
これ以上ダメージを受けると
Force Palm ปิดครับ
あと少しだったんだけどね。
โอ้เกมนี้ครับก็เป็นของลูคาริโอครับสำหรับรอบแรกครับ
つ熱くなったらダメだよ。
โอเคมามาต่อที่รอบที่สองครับเราน่าจะแก้มือได้นะครับเนี่ย
こういう時こそ冷静に
เรื่องระยะเราคงไม่ต้องใช้แล้วครับ เราจะใช้อีวุยเลยครับเนี่ย มามาเริ่มต่อเลยครับ ใส่โคคัสเข้าไปนี่กันได้แล้วฮะอะไรอะไรโบนัสเหรอนี่ตีปกติเข้าไปครับ
頑張っていこう。
อืมอะไรเกือบแล้วเกือบแล้วอะไรโอเคอืมโอ้แดงเข้ามาจับเลยอะอืมเป็นเป็นตัวที่เล่นบุกหนักมากครับ ตีแทงเข้าไปตีปกติแล้วก็ Barrier Telekinesis ไม่ได้ครับโอ้โหเขาเลือกที่จะตีครับแล้วก็ตอกหัวเข้ามาครับเตะ
試合はまだ始まったばかり。無理はしないで
โอ้ เขาเจาะล่างทีหนึ่งครับ
慎重にね。
แล้วก็จับ
体力が減ってきてるよ。
โอ้นับว่าฉลาดมากครับ ตีตีปกติจะไปไหน อืม cancel สินะ
さあ、
เลยโดน Psycho Cut เข้าไป Psycho Cut เข้าไป
気を引き締めていこう。
อืมแทงเข้าไปไม่ถึงอ่ะโอ้โหเขา cancel แดเข้ามาจับครับ โอ้ย ยากมากครับคนนี้เก่งมากตี Barrier Confusion ตีปกติไป
だいぶ時間が経過したよ。
อืมตัวท้องเข้าไปเหลือร้อยสิบยังไงต่อโอ้โหเข้าไปครับเมกาลูคาริโอแย่แล้วเขาใช้อีวุยซ้ำครับ
亡命バーストするには
แล้วก็มีเหมือนกันอีวุยยังไงยังไงแทงเข้าไปอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานี่นะ Focus Blast เข้าไป Focus Blast อีกทีหนึ่งยังไงโบนัสเหรอจับอ้าวเสร็จสิครับ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เขากด Aura Blast พอดีครับเป็นท่าไม่ตายครับ แล้วผมก็จับพอดีครับ หนึ่งเท่าแล้วครับตอนนี้อืมเกมนี้เข้มข้นมาก
次で勝負が決まるよ。
บอกเลยว่า ตื่นเต้น <laughs> คือ
君のポケモンも
คือเขาเล่นเก่งมากครับ
や
คือผมไม่สามารถเดาใจเขาได้เลย แล้วก็เขาค่อนข้าง cancel ท่าเยอะเหมือนกัน อะไรเคาน์เตอร์มากันได้ อย่างไรตีปกติอืมเบรกก่อนไม่เบรกละอือไม่น่าตัดสินใจตีต่อแล้วเนี่ยโดนเคาน์เตอร์สุกมาศอกโอ้โห ศอกฟอสนึกว่าจะ Force Palm เนี่ยแทงลงไป เตะมากันได้ อืมโอ้โห มันดักข้างบนข้างล่างครับนี่ Fire Punch Ice Punch Thunder Punch มาแล้วก็อีวุยก็เพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีใส่โคเข้าไปโอ้โหมันก้มหลบครับ โอ้มัน อืมแต่เคาน์เตอร์เขาโดนจับอีกแล้ว
これ以上ダメージ危ないと思ったら
โอ้โห ติดวอลอย่างงี้ศอกอืมนึกว่าจะ Force Palm เนี่ยพบไปครับเมกาลูคาริโอ
中の相手でも
ตามด้วยอีวุยเดี๋ยวเดี๋ยว
強い攻撃なら
อะไรอ้าวไม่โดนเว้ย Aura Blast ไม่โดนยังไงโบลัสเข้ามาโอ้ไม่น่าจับครับผมคิดว่าเขาจะ cancel ครับ โอ้มันเป็นช่วงที่แบบ ถ้าเกิดผมกันได้เนี่ยผมก็จะสามารถจับต่อได้อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่าเขาจะอยู่บนไลน์ครับแต่ไม่หยุดครับ โอ้เกมนี้ครับก็เป็นของลูคาริโอครับลบไปประมาณหนึ่งร้อยครับ
負けちゃったか。
โอ้เหมือนเกมตะกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
でも次頑張ればいいよ。
อุตส่าห์ชนะเก่งก้าเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ มางั้นเรามาดูกันต่อครับในรอบสุดท้ายครับเป็นรอบที่ห้าครับ โอเคครับตอนนี้ครับเราเจอแล้วนะสำหรับคู่สุดท้ายครับเป็นคู่สุดท้ายจริงๆก็เราจะเล่นมาทั้งหมดห้าแมตช์นะครับต่อครั้งนะครับในการลง rank แมตช์โอ้เราเจอกับ เอ ห้า ครับชัดดี้ครับคนเดิมครับ เขาจะมาแก้มือหรือเปล่า สี่สิบเก้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราชนะเขาไปนะครับอ้าว อืมยังตัดสายในอีกนี่นายกลัวแพ้ขนาดนั้นเหรอครับ อาจจะชนะเราก็ได้นะคือเขาไม่คิดจะสู้เราเลยเหรอ
君のパートナーって
<laughs> อ๋อไม่เป็นไรครับมางั้นเรากดใหม่นะครับ
サポートセットを決めるのさ。
จริงๆแล้วเออ เอ ห้า ตอนเขาแพ้ครับรู้สึกน่าจะลบหนึ่งร้อยห้าสิบนะถ้าเกิด
楽しんでいきましょう。
ถ้าเกิดเรียงจาก ประสบการณ์นะครับที่แบบผมแพ้ประมาณคนที่ต่ำกว่าของผมประมาณสักสองแรงอย่างเงี้ย ก็จะลบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก็ไม่ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอ้รอบนี้ครับเราเจอกับเกงก้าคนเดิมครับ บี สี่ อ้าวตะกี้มันตกแรงเหรออ้าว ขอโทษด้วยนะ <laughs> คือเมื่อกี้เราเจอเกงก้าใช่รอบที่สามอ่ะเขาอยู่บัม บี สาม คือตอนนี้เราเจอเขาอยู่ B อยู่ที่ บี สี่ นะครับ โอ้เป็นการตกแรงที่เจอกันไวมากเลยนะครับเนี่ยผมว่าเกงก้าเขาคงจะแค้นเรามากเลยแบบว่าไม่ให้โอกาสเขาเลย มา
緊張しないで。
คิดว่าจะแก้มือได้เหรอ
楽しんでいこう。
มิวทูนะเว้ยมา มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
バトルは楽しむことが大事だよ。
อะไรชาโดว์บอลอะไรรู้แล้วรู้แล้วยังไงยังไงจังหวะนี้เออจุดเดิมเลยนี่นี่
攻めるときは最
มาไซโคครับอ่าไซโคนอะไรไซโคนอะไรยังไงยังไงอ่ะอ้าวเคิร์ดเคิร์ดเหรอ
だけどワンパターンにならないようにね。
ยังไงแทงลงไปจะไปไหนทันเดอร์พัน
リードしているけど
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
油断はしないでね。
อืม barrier เขาโอ้ โดนเคิร์ดเต็มๆครับเนี่ยนี่แน่ใส่สไตล์เตะลงไปชาร์จยิง อ่ะเหลือสามสิบเจ็ดไฟสปรินดักเอาไว้ได้หรอไม่ได้ครับตีโปรตีอืมจะสู้เหรอความเร็วของการตีเนี่ยฮะ มิวทูครับก็นำไปก่อนครับหนึ่งศูนย์ บอกเลยว่าไม่ง่ายครับไม่ง่าย
次もこの調子でいっちゃおう。
มามาต่อครับเราจะใช้แค่โกกาชิระครับผมคิดว่าเขาน่าจะ Shadow Punch ป่าวะ หรือเปล่าอ่าไทยด้วยนี่นี่อืมมีเดี๋ยวมีอยู่สองอย่างเนี่ย
さあ、頑張っていこう。
Shadow Ball กับ Shadow Punch uppercut ขึ้น Thunder Punch ทีนึงติด wall
こんなにリードしちゃった。
ตื่นขึ้นมาอืม Focus Blast เข้าไปเอาโดนอยู่แล้วก็ตามด้วย Psycho Cut ติด wall ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้ไม่น่า barrier ครับอืมพอโกะมากันได้ Psycho Cut เข้าไป cancel ก่อนนี่แทงไว้ไม่ไม่เข้ามาแล้ว Psycho Cut เข้าไปอะไรอะไรเทียฮิปโปซิสเหรอฮะนี่เรียบร้อยครับกระโดดหลบครับแล้วก็ตีเข้าไปครับและเกมนี้ครับก็ตกเป็นของมิวทูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็เล่นมาทั้งหมดห้าแมตช์นะครับชนะมาทั้งหมดเอ่อสี่ครั้งนะครับก็สี่ต่อหนึ่ง บวกมาเจ็ดสิบห้าครับเมื่อกี้บวกมาร้อยหนึ่งนะครับเมื่อกี้เขาอยู่
いいバトルだったよ。
บี สาม บี สี่ บวกมาแค่เจ็ดสิบห้าเองอะ
お疲れ様。
โอเคครับก็คลิปของมิวทูนะครับซีรีส์ไต่
私のアドバイスは役に立った？
rank แมตช์นะครับก็จบลงแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบมิวทูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับก็ครั้งหน้าก็อาจจะนานหน่อยนะครับก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับมิวทูนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ